กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการบ้านข่าวบันเทิงค่ะช่วงนี้บอกแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรแซ่บๆในช่วง
ถูกแอบส่องกองถ่าย
แอบส่องกองถ่ายค่ะวันนี้บอกเลยว่ากระแสละครเรื่องนี้ดีจริงๆยกให้เพราะพี่วัดจากที่บ้าน
เออ ทุกคนเปิดหมด
พี่สาวพี่อ่ะพูดกับพี่ว่า
อืม
ดูหรือยังพี่บอกดูอะไรเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้
ไม่ใช่ผู้วิเศษ
พิเศษอะไรคิมเบอร์ลี่อ่ะ
เออ
อะไรมันจะเบอร์นั้นวะ
จริง
แกต้องดูแล้วแกจะรู้ว่าทำไมเขาติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
น้องชอบมากเจมมาสคือดี
คือพี่บอกว่าตั้งแต่เล่นละครมาเรื่องนี้เจมมาหล่อดีเล่นดีที่สุดละ
acting เลิศ เป๊ะโอ้
ซึ่งเรื่องนี้ดีมากแล้วก็พล็อตเรื่องค่อนข้างดี
จริง
มีทั้งดราม่าน่ารักถ้าอยากจะรู้ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูฉากไหนตามไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ฮอตกว่าอากาศเมืองไทยเนี่ยก็ต้องละครเรื่องนี้เลยค่ะ เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ขนาดออกอากาศไปไม่กี่ตอนเนี่ยก็เรียกเรตติ้งกระฉูดเลยนะคะ คือถ้าไม่ได้รอติดตามเนี่ยถือว่าพลาดเอามากๆ ก็แหมฝีมือผู้จัดระดับพี่แอนซะอย่าง ที่สำคัญกองนี้เนี่ยเขามีกลิ่นอายความเป็นนางงามกันทั่วกองเลยล่ะค่ะคุณ เราไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็เจอแต่คนรักเด็ก รักเด็ก รักเด็กและรักเด็กค่ะ ทั้งพี่แอน น้องมะปราง ไม่เว้นแต่นางเอกอย่างน้องคิมเบอร์รี่ ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะคะเนี่ย
นี่เมื่อก่อนหนูก็ขาวอย่างเงี้ยแหละก่อนหนูก็ขาวอย่างเงี้ยแหละ
ไหนว่าสิบ่
ใสใสใส
อุ๊ยตาย พลังเสียงอะไรเบอร์นั้นล่ะคะลูก น้องเอลซ่าเจอเสียงกล่อมจากพี่คิมเข้าไปเนี่ย ถึงกับตะลึงไปเลย
ว่าสิมีกันได้ไป
ไม่ต้องพัดไม่พัด ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ ใส่
เป็นฉากที่แบบพิมไปเที่ยวทะเลไปทะเลแล้วก็ไปเจอหมู่บ้านแล้วก็จะไปเจอเด็ก็น้อยแล้วก็กล่อมเด็กนอน
เออ เด กเราเล่นกับเด็ก เออ เห็นเด็กก็อยากกินเด็กอยากมีแฟนเด็กเลยอ่ะกินหญ้าอ่อน
กินเด็กหมายถึงว่าอร่อยเลยหนูหิวเหรอลูกหัก
หิว
หัวเด็กกิน
ประมาณนั้นไม่ใช่เอาเด็กมาเป็นแฟนนะหักหัวเด็กกินหักแขนเด็กหักขาเด็กอะไรเงี้ย
เบลนะ เบ ล หนูเป็นคนลูกหนูไม่ใช่ยักษ์
เอารอลืมตัว
ถึงไซส์หนูจะเหมือนยักษ์ก็เถอะ
อืม